สุดยอดอภิมหากุศลแห่งเดียวในประเทศไทย ครั้งหนึ่งในชีวิตขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีเบิกโพธิรัศมีพระอวโลกิเตศวรปางพันเนตรพันกรสี่ทิศแกะสลักด้วยไม้สักสูง สิบสอง เมตรและอีก แปดสิบสี่ องค์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีอาหารเจเลี้ยงฟรีตลอดงานไม่ควรพลาดท่านจะได้บุญล้นกุศลมหาศาล
เจริญพรพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน สำหรับประวัติวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้าทับแปด หมู่ เจ็ด ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เดิมเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระภิกษุชลิน ฉายาเย็นหมง จากวัดโพเย็น ได้เดินธุดงค์มาถึงบริเวณแห่งนี้ ท่านได้ขึ้นไปพักปฏิบัติธรรมในถ้ำบนภูเขาด้านเหนือ อยู่นานประมาณห้าเดือน เกิดนิมิตว่าดินแดนแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีชัยภูมิที่ดี คือมีภูเขาล้อมรอบ ลักษณะเป็นรูปค้างคาวทะยานเหินฟ้า เหมาะแก่การสร้างวัดเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนาฝ่ายมหายานจีนนิกาย จึงได้เริ่มดำเนินการก่อตั้งศาลาแห่งแรก สำเร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับประทานชื่อศาลา จากสมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวร สกลมหาสังฆปรินายกว่าศาลาโพธิญาณเฉลิมพระเกียรติ ส่วนประวัติการก่อสร้างโพธิสถาน มหาวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม เริ่มวางศิลาฤกษ์กลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการก่อสร้างได้เน้นคติธรรมและพุทธประวัติ กล่าวคือในพุทธเกษตรจะมีดินแดนสุขาวดีอยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นสถานที่ ชุมนุมของเหล่าปวงเทพและพระโพธิสัตว์ทั้งปวง เช่นเช่นประเทศไทยของเราจะมีจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก มีโพธิสถานคือวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ เป็นที่ประดิษฐานโพธิสัตว์กวนอิม ปางพันเนตรพันกรสี่ทิศ และอีก แปดสิบสี่ ปราง เก้าสิบสอง พระองค์ แกะสลักจากไม้สูง สิบสอง เมตร โดยมีนัยยะคือ แกะสลักจากไม้เนื่องจากไม้มีลูกเทวดาสิงสถิต และสามารถดูดซับพุทธคุณได้เป็นอย่างดี ปางสี่ทิศเพื่อดูแลปกปักรักษาพุทธศาสนิกชน ทั้งสี่ทิศหลักของประเทศไทย ปางพันเนตรพันกรเป็นพระมหากรุณาธิคุณของโพธิสัตว์กวนอิม เพื่อดูแลสอดส่องพุทธศาสนิกชนของพระองค์ท่าน ให้สามารถข้ามผ่านพ้นโอคะสงสารได้ในภพภูมินี้
修。